JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้อยู่ติดถนน2ด้านเลยนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ ขนาดเนื้อที่ 38 ตารางวา เจ้าของขายเองค่ะ ทำเลดีๆนะคะ บ้านแปลงริมนะคะ 3 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำ ราคา 1,300,000 บาทค่ะ อยู่ใกล้ถนนมิตรภาพอุดรขอนแก่น 200 เมตรนะคะ อยู่ในซอยยานเกาะ 2/1 ติดกับสถานีวิทยุยานเกาะ ถนนบ้านเซ ตำบลหนองขอนกว้าง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินเจ้าของขายเองนะคะ 1,300,000 บาท เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ สนใจติดต่อนัดชมพื้นที่หรือต้องการติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม โทรคุยโดยตรงด้วยตนเองได้เลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่ข้อมูลเบื้องต้นไว้ให้ทั้งหมด และมีเบอร์ติดต่อผู้ขายด้วย เพื่อจะได้สะดวกต่อการนัดชมแปลงจริงกัน ในวันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ